เป็นอยู่เท่าที่มีดีกว่าเป็นเศรษฐีเงินผ่อนทำการงานอยู่กับบ้านดีกว่าสุขสำลาญในบน่อนแสวงลาบจากการงานดีกว่าบนบานบวงสวงไม้เท้าของคนเท่าดีกว่าลูกเต้าอะกะตันยู รักกันฉันพี่น้องดีกว่าเงินทองเป็นไหนไหนปิดปากไว้ไม่พูดจาดีกว่านินทาเพื่อนบ้านยอมลำบากเมื่อหนุ่มดีกว่าจะกลุ้มเมื่อแก่อยู่คนเดียวอย่างสงบดีกว่าคบคนผาน คอยตักเตือนตัวเองดีกว่าเพ่งโทษคนอื่นทำความดีแล้วดังดีกว่าถูกชังเพราะทำชู่สตดตัด